พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ Ep สี่ เรื่องการวัดปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกหน่วยมาตรฐานที่ใช้วัดปริมาตรและความจุได้ สอง เลือกเครื่องมือในการหาปริมาตรและความจุ สาม ใช้เครื่องวัดหน่วยมาตรฐานหาปริมาตรและความจุภาชนะได้ สี่ รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้การวัดปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งด้วยการตวงอาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงหรือลิตร อาจทำได้โดยการตวงของเหลวหรือของแห้งด้วยช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง ลิตร หรือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ห้าสิบเก้า เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาเรียนรู้เครื่องมือวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยมาตรฐานเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงและลิตรกันนะคะ จากภาพ เป็นเครื่องมือวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นช้อนโต๊ะ ช้อนชา ใช้สำหรับวัดปริมาตรทั้งของแห้งและของเหลวได้แก่ส่วนประกอบต่างๆของอาหาร เช่น น้ำตาล แป้ง หรือยา เป็นต้น เด็กๆมาเรียนรู้เครื่องมือวัดชนิดต่อไปกันนะคะ จากภาพ ถ้วยตวงของแห้งใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาล ถั่ว งา เป็นต้น จากภาพถ้วยตวงของเหลวใช้สำหรับวัดปริมาตรของของเหลวเช่นน้ำมันพืชกะทิน้ำซุปเป็นต้น เครื่องมือวัดชนิดต่อไปลิตรใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้งเช่นข้าวสารดอกมะลิ ดอกพุดดอกรักถั่วชนิดต่างๆเป็นต้น ในปัจจุบันเครื่องวัดปริมาตรและความจุมีหลายชนิดแต่ที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปได้แก่ช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงและลิตร เด็กๆมาดูสิ่งของที่ใช้ช้อนชาในการวัดกันนะคะ สิ่งแรกเลยคือยา ชนิดต่อไปคือน้ำผึ้ง ชนิดต่อไปคือเกลือ เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ และสิ่งของที่ใช้ช้อนโต๊ะนะคะในการตวงคือ มายองเนส ภาพต่อไปค่ะซอสมะเขือเทศ ภาพต่อไปค่ะซอสปรุงรส เด็กๆมาชมวิดีโอคลิปวิธีการตวงสิ่งต่างๆโดยใช้ช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงและลิตรกันต่อนะคะ มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การวัดปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งด้วยการตวง อาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงหรือลิตร อาจทำได้โดยการตวงของเหลวหรือของแห้งด้วยช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร ภาระงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำใบงานใน Google Form ในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ